สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับหนุ่ยก็จะ มาทำความสะอาดบ้านให้ เจ้า ตุ๊กแกของหนุ่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กแกเสือดาวนะ เพื่อนๆคนไหนเลี้ยงตุ๊กแกบ้างครับ มันน่ารักมากเลยนะครับทุกคน เจ้าตุ๊กแกเนี่ยทั้งนุ่มนิ่มแล้วก็ เชื่องมากเลยนะครับ แล้วก็อึเป็นที่ด้วยเห็นปะเขาจะอึตรงด้านมุมเห็นไหมเดี๋ยวก็กระดาษทิชชู่วางไว้ให้ เขาก็ไปอึตรงนั้นนะ อันนี้มันไม่เหมาะแล้วแหละ ที่รองกรงของหนุ่ยเนี่ย หนุ่ยใช้หินนะนะ ตอนแรกใช้ ก้านปอ แล้วก็ เห็นหินมันสวยดีก็เลยใส่ เปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวอันเปลี่ยนน้ำด้วย เพราะว่าเขาก็มากินน้ำตรงนี้นะ แล้วก็ พวกเศษแมลงเนี่ย มันก็ตกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเอาหินไปเทก่อนนะทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่วัสดุรองกรงกันดีกว่า อันนี้เป็นอันเดียวกับที่หนุ่ยใช้กับงูนะครับ เพราะว่าเผื่อเขางับพลาด เขาก็จะกินเข้าไปแล้วเขาก็อึออกมาได้นะ แต่ตุ๊กแกไม่ค่อยหรอก เพราะว่าเขาจะงับแบบ หนุ่ยให้เขาเนี่ย เขาก็จะงับในอากาศนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้วางให้ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะต้องไปล้างถ้วยน้ำก่อน แล้วก็ใส่ถ้วยน้ำลงไปด้วย พอตุ๊กแกเขาก็กินน้ำนะ ส่วนใหญ่ตุ๊กแกของหนุ่ยเนี่ยก็จะกินจิ้งหรีด หนอนนก แต่เนี้ยโตแล้วก็ให้กินแต่ จิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าหนอนนกเนี่ยตัวมันเล็กเกินไป แล้วหนุ่ยป้อนเขาด้วยเขาไม่ได้วางให้เขากินเองนะ อยากได้ความสนิทสนมมากกว่านี้ไงทุกคน ตั้งแต่เลี้ยงตุ๊กแกมาเนี่ย ไม่เคยโดนกัดเลยนะครับ แล้วก็ น้องเขาเป็นคนที่เรียบร้อยมาก น่ารักมาก มีแต่เดินหนีนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำกันดีกว่า ประมาณนี้ ใช้น้ำสะอาดนะทุกคน แล้วก็ต้องมีบ้านด้วย เป็นบ้านสับปะรด โทษทีนะครับ ตอนถ่ายมันเอียงไปนิดนึง โอเค เอาน้องใส่มาแล้ว เขาอยู่ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เคยดูคลิปมาหลายๆคลิปเนี่ย เขาก็จะอยู่กล่องประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้เล็ก แต่ถ้าอยากเป็นไปได้เนี่ย อยากจะทำตู้ใหญ่ๆให้เลยนะ แล้วก็มีบ้าน มีที่วางอาหารอะไรแบบเนี้ย มีที่ให้เดินเล่น แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยไปไหนอ่ะ เขาก็ออกมานอน แล้วเขาก็เดินเข้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับ บ้านสับปะรดโคตรน่ารักเลยทุกคน ดูดิ สีของน้องเขาก็แบบ พอเปลี่ยนที่รองกรงใหม่แล้วดูสว่างขึ้นอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ไม่ดุร้าย ไม่ใช่ตุ๊กแกที่แบบ เราเจอตามบ้านนะทุกคน ตามบ้านมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ดูดิ <laughs> เห็นแล้วแบบมันแบบ มันมุ้งมิ้งมากเลยทุกคน ตัวน้องอ่ะ ใต้ท้องเป็นสีชมพูเห็นป่ะตรงเท้าอ่ะ อย่าให้หลุดออกไปชนะ โดนหนูบ้านกัดคอขาดแน่นอน สัตว์ที่เราเอามาเลี้ยงนะครับ หลุดออกไปเนี่ยไม่ ไม่ดีเลยนะทุกคนพยายามเลี้ยงแล้วก็เซฟด้วยการแบบปิดให้มิดชิดอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้หลุดออกไปนะ ไม่งั้นแมวจรจัดหรือว่า หมาที่เราบางคนเลี้ยงหมาก็อาจจะมาเล่น แต่เล่นโดยที่ไม่รู้เนี่ย ก็จะอาจใช้แรงมากไป ก็จะไปโดนเขาก็จะบาดเจ็บได้ สัตว์เล็กๆพวกนี้ต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ เขาไม่ต้องการอะไรจากเราเยอะเลย แต่ว่าเราแค่ใส่ใจเรื่องความเป็นอยู่ของเขาเท่านั้นเอง ให้ตามสภาพที่ควรจะเป็นนะครับ เขาก็จะ อยู่ได้แล้วก็โตมาแข็งแรงมาก ตอนที่หนุ่ยเอา ตุ๊กแกเสือดาวตัวนี้มาเนี่ย เขาตัวแค่ประมาณปลายหางเองนะ ตัวเล็กมาก นี่เราก็เลี้ยงมา กี่เดือนแล้วเนี่ย สามสี่ เดือนได้มั้ง เป็นคนไม่ค่อยได้จำแบบ วันที่ซื้อมาด้วยสิ นี่อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะ มาถ่ายให้มุมบนหน่อย เห็นภาพกว้างๆ เนี่ยนะคะ เขาก็จะเดินไปเดินมาแบบนี้แล้วก็ เขาชอบขึ้นไปยืนบนสับปะรดนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เวลาทั้งวันกับการนอนนะครับ กินแล้วก็นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเห็นแล้วกลัวอะไรเงี้ยนะ แรกๆหนูก็กลัว แต่พอได้ลองสัมผัส ตัวอันนุ่มๆของเขาแล้ว แล้วก็โอ้โหทุกคน หลงเสน่ห์แน่นอน แล้วด้วยหน้าตาบ้องแบ๊วของเขาที่เขาแบบ ส่งสายตาหวานๆมาให้เราเนี่ย ใครไม่เคยสัมผัสไม่รู้จริงๆ ต้องลองจับดูทุกคน ขอทางร้านก็ได้ขอลองจับดูอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาแนะนำหน่อย รับรองได้กลับมาบ้านแน่นอน ราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วย เด็กๆเลี้ยงง่ายนะครับ ทุกเนี่ย น้องๆเลี้ยงได้นะ ตุ๊กแกน่ะ แนะนำเลย เพราะว่า จะง่ายกว่าสัตว์อย่างอื่นนะ ดูดิ <laughs> ตัวก็ไม่ใหญ่ ที่เลี้ยงก็เล็กๆ และไม่มีกลิ่นเหม็นนะ อึมาก็ตักออกแค่นี้ อาหารก็คือจิ้งหรีด จะซื้อแบบกับหนอนนกนะ จะซื้อแบบมีชีวิตก็ได้ หรือว่าที่เขาอบแห้งมาแล้วหนอนนกอะนะ แต่หนอนนกอะยังไม่เคยให้แบบอบแห้งนะ เคยให้แต่สดๆนะ มันก็จะดีกว่า นี่นะจิ้งหรีด ถ้าซื้อจิ้งหรีดมาเนี่ยจะเลี้ยงในกล่องก็ได้ แล้วค่อยทยอยให้เขาเป็นๆก็ได้ แต่อันนี้ของหนุ่ยเอาความสะดวกนะ แช่ฟรีซเลย ของเราแบบ เก็บไว้ได้นาน แล้วพอจะกินนะเราก็ให้เขากินได้เลยนะ เอาออกมาละลายสักพัก หรือเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วก็เอามาคลุกกับผงแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับสัตว์เลื้อยคลานนะ ก่อนให้เขากินนะ อืม ก็ประมาณนี้ เขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับทุกคน อ้อ แล้วตุ๊กแกเขาไม่ชอบความแบบแสงเยอะอะไรนะ เอาไว้แบบในห้องได้สบายเลยทุกคน กล่องแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหม เขาไม่ชอบ เอ่อ แสงจ้าๆเลย เพราะเขาแบบตามธรรมชาติเขาไม่ได้อยู่ที่ที่มีแสงเยอะขนาดนั้น เนี่ยมีน้ำไว้ในนี้นะครับ เขาก็จะลอกคราบง่าย อืม ความชื้นมันพอดีเนาะ อากาศปิดข้างใน สีสันก็สวยงาม มีให้เลือกเยอะมากเลยครับ สี ตุ๊กแกกับงูเนี่ย สีให้เลือกเยอะมาก แต่งูเนี่ย หนุ่ยก็ยังมีความกลัวอยู่บ้างนะ แต่ตุ๊กแกเนี่ยไม่กลัวเลยนะตัวเนี้ย เดี๋ยวว่าอนาคตเนี่ย จะค่อยๆเก็บตังค์แล้วก็อยากได้ตุ๊กแกหางอ้วนอะ Fat Tail อะ เพราะว่าอันนี้เรามีเสือดาวแล้วใช่ไหม เราก็อยากได้ Fat Tail อีกหนึ่งตัว เอ๊ะ หรือว่าเราจะหาแฟนให้เขาดีนะ แล้วก็เพาะพันธุ์ดีไหม ให้มีไข่มีลูก จะได้เห็นการเจริญเติบโตด้วยเนาะ ว่าแบบเขาออกลูกยังไงอะไรแบบเนี้ย เหมือนตุ๊กแกเนี่ยเขาไข่ครั้งละสองฟองนะ เท่าที่เคยดูมา เดี๋ยวเราจะให้น้องกินอาหารนะทุกคน จัดท่าก่อน เนี่ยจับแบบนี้นะทุกคน คล้ายๆจระเข้เหมือนกันเนาะ เนี่ยผิวนุ่มมากเลยอะ เขาก็จะตื่นเต้นนะ ถ้าเขาแบบหิวละ น่ะ ยิ้มให้ด้วย <laughs> เอาไหม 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 เนี่ยจิ้งหรีดอันนี้มันละลายแล้วนะครับ การกินของเขาคือจะจ้อง จ้องเสร็จปุ๊บ ง่ำ เท่านี้เลย กินแล้ว ถ้าเป็นจิ้งหรีดไซส์เนี้ย หนุ่ย อันนี้เขาเรียกว่าสดิ้งปะ สดิ้งกับจิ้งหรีดเหมือนกันไหม ก็เนี่ยประมาณนี้ สองตัว ถ้าไซส์นี้ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆ จิ้งหรีดฝอยอะไรเงี้ย ก็ห้าหกตัวได้ ตอนเด็กๆเขากินแค่หนึ่งถึงสองตัวเองนะ ตัวเล็กอะ นี่เลย ง่ายๆเลยทุกคนแค่นี้จบ แต่ถ้ากินแล้วอ่ะอย่าอุ้มเขาเยอะนะ อันนี้หน่วยออกมาถ่ายให้แล้วหน่วยรู้วิธีที่จะค่อยๆอุ้มเขากลับนะ ไม่งั้นเขาจะอ้วกออกมา ถ้าเราให้เขากินอิ่มๆแล้วเราเดินไปเดินมาจับเล่นอ่ะอ้วกแน่นอน เขากินไปสักพักอะไรเงี้ย แล้วก็ สองสามชั่วโมงค่อยมาจับเขาเล่นได้แต่อย่าเล่นแรงนะ แต่หนูว่าเล่นก่อนให้อาหารดีกว่า หรือเขาอึแล้วอ่ะ เราก็จับเขาเล่นอะไรเงี้ย หนูจะให้อาหารเขาทุกวันเลยนะ ถ้าใครมีข้อมูลว่าต้องให้อาหารยังไงอะไรยังไงที่ถูกต้องกว่านี้ มาคอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคน หนุ่ยก็เลี้ยงตามแบบที่เราเข้าใจอะ ศึกษามา แต่ถ้ามันมีอะไรนอกเหนือจากที่หนุ่ยได้พูดไปบอกด้วยนะครับ เราจะได้เอามาแชร์ประสบการณ์กัน น่าจะอิ่มแล้วล่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย